ที่นี่ก็ขอโอกาสพูดต่อไปเป็นเรื่อง ที่สามว่าการสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์ก็คือการทำให้มีลูกหลานเกิดขึ้นมาอย่าให้สูญพันธุ์ไป คนเกลียดวัดไม่มีธรรมะไม่เข้าใจความหมายอันนี้ เขามองเห็น ส่วนที่หลอกลวงที่สุด ที่ธรรมชาติ มีไว้หลอกลวงสัตว์ให้ทำการสืบพันธุ์ เพราะว่าการสืบพันธุ์นั้น เป็นกิริยาอาการที่น่าเกลียดน่าชังสกปรกเหน็ดเหนื่อย เพื่อความบ้าแวบเดียว นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติมีไว้สำหรับหลอกลวงสัตว์ให้ทำการสืบพันธุ์ มันจึงเป็นเหมือนกับค่าจ้าง ให้สัตว์ ทำสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังเหล่านั้น ขอให้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่ากามารมณ์ กันในลักษณะอย่างนี้ ว่าเป็นสิ่งที่พญามาร หรือธรรมชาติฝ่ายหนึ่งเขามีไว้จ้างคนให้ทำการสืบพันธุ์ คนเกลียดวัดทั้งหลายก็ยินดีรับค่าจ้างกินเหยื่ออันนี้ทันที คือหลงไหลในกามารมณ์ ไม่เป็นการสืบพันธุ์อันบริสุทธิ์ มันจึงมีปัญหามากมายเกิดขึ้นจากกามารมณ์ นับตั้งแต่การหึงหวงการฆ่ากันตายการอะไรทุกอย่างหลายอย่างหลายประการ เท่าที่เขาไม่รู้จักว่าสิ่งนี้ เป็นอะไร มีอายุล่วงมามีลูกมีเต้ามีหลานมีเหลนพอสมควรแล้ว ก็ยังไปหลงไหลยินดีในค่าจ้างของธรรมชาติเพื่อการสืบพันธุ์อยู่ คือมันบ้ากามารมณ์กันไปจนเน่าข้าวลง คนเกลียดวัดมันเป็นอย่างนี้ ขอพิจารณาดูให้ดีๆว่าเรื่องของการสืบพันธุ์นั่นเป็นเรื่องหลอกลวงของธรรมชาติ ที่ให้มนุษย์ทนลำบากเพื่อการสืบพันธุ์ มักจะมอง ไปในทางอื่นในความหมายอื่น ว่าเป็นความรักเป็นความผูกพันเป็นคู่ชีวิตชีวาอะไรอย่างนี้ ก็ยังมองไม่ถูกควรจะพิจารณากันเสียใหม่ให้ดีๆ ซึ่งควรจะได้พิจารณากันต่อไปด้วยเหมือนกัน ในชั้นนี้จะพูดกับคนเกลียดวัด แต่ เพียงสั้นๆว่าอย่าไปมัวหลงอย่าไปมัวโง่ รับจ้างธรรมชาติ เพื่อการสืบพันธุ์อันไม่รู้จัก สิ้นสุดหยุดหย่อน แม้ จะไม่มีการสืบพันธุ์ ก็ยังหลงไหลในค่าจ้างเพื่อการสืบพันธุ์อันไม่มีที่สิ้นสุด ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องครอบครัว ฆราวาสมีครอบครัว แม้บรรพชิตสมัยนี้ดูดีๆแล้วมันก็เหมือนกับครอบครัว บรรพชิตสมัยโบราณของพุทธกาลนั่นไม่มีความหมายแห่งความมีครอบครัว แต่บรรพชิตในสมัยปัจจุบันมีคนที่ต้องเลี้ยงดูมีหน้าที่การงานที่ต้องทำมีทรัพย์สมบัติที่ต้องรักษาเป็นห่วง มันเหมือนกับครอบครัวเหมือนกัน แต่เราจะพูดกันถึงครอบครัวธรรมดาสามัญของฆราวาสทั้งหลายว่า เขามีครอบครัวกันทำไม โดยขนบธรรมเนียมประเพณีเขาจัดให้มีครอบครัวอย่างเป็นระเบียบ เพื่อว่าคนอย่าต้องเบียดเบียนกันเพราะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านมีครอบครัวแล้ว ก็หลงไหลอย่างหลับหูหลับตาในความหมายของคำว่าครอบครัว มีความรัก อย่างโง่เขลา ในเรื่องอันเกี่ยวกับครอบครัว จนได้เป็นทุกข์ อันเนื่องมาจากกับครอบครัวนั่นเองให้สมน้ำหน้าของคนโง่ สมน้ำหน้าคนเกลียดวัดที่มันไม่รู้จักว่า ครอบครัวนั่นคืออะไรและจะต้องมีทำไม ถ้ามองดูด้วยสติปัญญาในเรื่องทางจิตทางวิญญาณ ควรจะมองเห็นได้ว่าครอบครัวนั้นคือเพื่อนเดินทางไปนิพพาน พูดอย่างนี้คนเกลียดวัดมันก็ว่าบ้าแล้วบ้าแล้ว เพื่อนเดินทางไปนิพพาน นั่นแหละคือครอบครัว การที่มีครอบครัวให้มากขึ้น ก็เพื่อว่า จะได้เป็นเพื่อนเดินทางไปนิพพาน นี่หมายความว่ามันเป็นมนุษย์ที่ดีทั้งผัวทั้งเมีย เป็นมนุษย์ที่มีธรรมะไม่เกลียดวัดกันทั้งผัวทั้งเมีย รู้จักว่าชีวิตนี่คืออะไรเกิดมาจะต้องทำอะไร มันก็ปรึกษาหารือเป็นคู่จิตคู่ใจกันสำหรับจะให้ก้าวหน้าไปในทางของพระนิพพาน ผัวเมียคู่ไหนนอนปรึกษาหารือกันเรื่องก้าวหน้าไปทางนิพพานบ้าง ก็ ไปถามดูกันเอง อาตมากำลังพูดว่าครอบครัวนั่นคือเพื่อนเดินทางไปนิพพาน สามีภรรยาหารือกัน เพื่อความก้าวหน้าในทางจิตใจให้สูงขึ้นไปไม่ให้มาหลงไหลปักหลักอยู่ที่นี่ สามีภรรยาให้ความสะดวกแก่กันและกันในการที่จะรู้จักชีวิตรู้จักความทุกข์รู้จักความเวียนว่ายอยู่ในกองทุกข์ แล้วก็จะได้ถอนตัวออกมาเสียโดยเร็ว สามีภรรยาส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้เกิดความสะดวกง่ายดายในการที่จะเดินทางไปพระนิพพาน ทีนี้ลูกนั่นนะมีไว้สำหรับเผื่อว่า ถ้าพ่อแม่มันไม่สามารถจะบรรลุถึงนิพพานได้ ก็จะมอบมรดกให้ลูกมันเดินทางต่อไปจนกว่าจะถึงพระนิพพานได้ ถ้าชั้นลูกไม่ได้ก็ขอให้ได้ชั้นหลานชั้นเหลนให้มันได้สักชั้นหนึ่ง จนพอที่จะอวดคุยได้ว่ามนุษย์ยังมีอยู่ สำหรับการบรรลุถึงนิพพาน อย่าให้มันเสียชื่อของมนุษย์เลยให้มันกล่าวได้ว่ามนุษย์นี่ ที่ไปถึงนิพพานนั้นยังมีอยู่ ถ้าพ่อแม่มันไม่ถึงให้ลูกมันถึงถ้าลูกมันไม่ถึงให้หลานมันถึง นั้นรวมกันทั้งครอบครัวแล้วก็ต้องเรียกว่า เป็นเพื่อนเดินทางไปนิพพานโดยแท้จริงเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะเอาปัญหานี้ไปถามนักปราชญ์บัณฑิตมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นดูว่ามีครอบครัวทำไม ท่านจะชี้แนะอธิบายในลักษณะอย่างนี้ทั้งนั้น ไม่ได้ชี้แนะไปในทางที่ว่าสำหรับจะหมกจมหลงไหลในกามารมณ์ทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงกันอยู่ที่นี่จนเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น ครอบครัวทั้งหลายจงจัดปัญหาของท่านให้ดีๆอย่าให้ครอบครัวกลายเป็นรังของความทุกข์ กลายเป็นที่สะสมของความทุกข์เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นอยู่ตลอดเวลาเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่คนเกลียดวัดทั้งหลาย จึงได้ขยับขยายให้เรื่องของครอบครัวนั้น กลายเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุด คืออยู่กันอย่างเป็นเพื่อนเดินทางสำหรับไปพระนิพพาน ในลักษณะที่กล่าวแล้ว